วันนี้ก็จะมาเล่าอาการของคนที่เป็นโรคเก๊าท์นะฮะ ตอนนี้ผมอายุห้าสิบสองปีครับ อาการของคนโรคเก๊าท์เนี่ยเป็นมาตั้งแต่อายุผมสามสิบเอ็ดครับอาการเริ่มแรกนะฮะเกิดขึ้นจากหัวแม่เท้าก่อน จะมีอาการบวมแดงแล้วมีครั้งหนึ่งคุณพ่อเขาแนะนำให้ซื้อยาลูกกลอนกินนะฮะเป็นเหมือนกับสเตียรอยด์ครับสเตียรอยด์โทษทีฮะ ก้อนกลมๆใหญ่ๆ กินไปก็ ครึ่งชั่วโมงหลับไปตื่นมาหายบวมเลยเราคิดว่ายาสเตียรอยด์หรือว่ายาลูกกลอนนั้นดีแต่จริงๆมันไม่ไม่ดีนะฮะเป็นผลร้ายนะฮะแล้วก็ผมก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยฮะขับรถบ้างอะไรบ้างขับรถนั่งนานๆก็จะปวดตามข้อฮะเมื่อตอนปี เอ่อห้าสองห้าสามครับ ผมก็ขับรถทั้งวันเลยฮะ ขับเกือบทั้งปีฮะเช้าเย็นเลิกงานขับรถ มีอยู่ประมาณสักปลายปีเดือนห้าสิบเอ็ด ห้าสองฮะ มีอาการบวมทางข้อเข่าขวาครับบวมมากเลยฮะ บวมแดง ไปหาโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลลาดพร้าวนะฮะ หมอเขาให้นอนพักเลยครับนอนแอดมิดเลยแล้วก็ตรวจดูว่าน้ำในหัวเข่า มันเยอะ ก็คือมันมันบวมฮะบวมตรงน้ำหัวเข่าต้องเจาะน้ำเหลืองออกมาฮะ น้ำเหลืองไม่มีที่ไป นะฮะ แล้วเช็คไปเช็คมาหมอคุณหมอเขาบอกว่าคุณมีกรดยูริกสูง นะฮะแล้วก็จะเป็นเป็นหายอยู่ประมาณสักสามปีสี่ปีก็จะเป็นเป็นหายไม่หายขาดแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนปีหกสิบไปเที่ยวอังกฤษ นะขาไปก็ดีอยู่ฮะไม่ได้พกยงพกยาอะไรไปแต่ขากลับก็มีอาการเดิมคล้ายๆกับตอนปีห้าสองฮะข้อเข่าซ้ายครับบวมฮะน้ำในหัวเข่าอ่ะมันไม่ระบายออก นะฮะก็คือกรดยูริกอะฮะสูงฮะปวดมากฮะเดินไม่ได้เลย ผมมามารู้จักกับดีบูนและดีเกาฮะนะฮะแล้วก็มามาทานดีเกาตัวเม็ดอีกสามเดือน นะฮะทุกเช้า ก็รวมเป็นระยะเวลาเป็นหกเดือน นี่สามเดือนแล้วผมไม่ได้ทานเลยผมก็เลยรู้ว่าที่ผมเคยเป็นอาการเกาปวดตามข้อนั้นหายไปโดยปริยายครับทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทานเลยนะฮะ คนที่เป็นนะฮะควรศึกษาแล้วก็ทดลองทานยาตัวนี้ดูฮะผมว่าได้ผลดีครับประทับใจมากครับลองมาเยอะครับจะเป็นยาสมุนไพรลูกกร ยาลดกรดยูริก นะฮะซินเฟกไซโดลิกเป็นยานอกจริงๆฮะราคาก็แพงแล้วก็ทำร้ายไตด้วยนะฮะแต่มารู้จักกับดีบูนหรือดีเกานะฮะสองตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสมุนไพรนะฮะไม่ได้เป็นยารักษาโรคเป็นเหมือนกับ อาหารเสริมนะฮะ ถ้ามีคะแนนให้เนี่ยผมก็จะให้เต็มสิบเลยครับเพราะผมหยุดทานมาได้สามเดือนแล้วผมรู้สึกเลยว่าผมไม่ต้องมีอาการเจ็บปวดตามข้ออีกต่อไปครับใครที่มีปัญหาโรคเกาต์นะฮะประสบการณ์ผมมีมาแล้วแล้วผมก็ใช้มา ก็อยากเลยอยากได้แนะนำให้ ให้ทุกคนนะฮะได้ทดลองใช้ดีเกาตัวนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสริญญานะคะ ปัจจุบันนี้อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ ดิฉันมีปัญหาด้านสุขภาพคือเป็นเกาต์นะคะ แต่ว่าดิฉันก็สังเกตดูคือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าอะค่ะ เวลาจะหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็จะปวดเหมือนปวดกระดูกโดนกระแทกเนื้อเอ่อแขนขานิดหน่อยดิฉันก็ปวดนะ จนกระทั่งว่าดิฉันมาเจอสินค้าตัวนี้ค่ะ มีเพื่อนแนะนำให้นะคะ ดีเกา ดิฉันทานไปประมาณสองแผงอะนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เม็ดค่ะ อาการชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยมันก็จะหายไป นะ หลังจากที่ดิฉันทานหมดกล่องแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่มีอาการแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอะนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้มันดีสำหรับเรื่องปวดกระดูกและว่าอาการอย่างดิฉันค่ะ ดีมากเลยค่ะ ดิฉันทานแล้วหายก็อยากแนะนำต่อคือไม่ได้มาโฆษณาหรือว่า เชียร์ อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าสินค้ามันดีก็เลยอยากบอกต่อ และอีกอย่างหนึ่งก็มันไม่มีผลกับร่างกายของเรา เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสารธรรมชาตินะ ก็อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบดิฉันลองทานดูค่ะ ดีเกาดีจริงๆค่ะ